อะไรล่ะ บึ้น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  หยุดแล้ว
ไม่กี่ต่อเหรอ
ไม่ขี่ละ ไม่ขี่แล้วก็กลัว ใช่ไหมกลัวทำไมอ่ะ
ไม่เห็นกลัวเลยไม่น่ากลัวตรงไหนเลย
ไปขี่เองไปขี่เองนะ ไปขี่รถบึ้นบึ้นเลย
ไปแล้ว
ไปเลยขี่รถบึ้นบึ้นนะ
มาแล้ว
ขับรถไปขับรถบึ้นบึ้นเลย
ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย
ไปขับรถไป ขับรถเลยไปขับรถไป ขับรถบึ้นบึ้น อืม อืม ไม่ถ่ายละ